ดี รู้หน้ารู้ตาถ้าบอกว่าโซนนี้เนี่ย เห็นหน้ากันตลอด เด่นคำนกหอสิรินธร
ได้ผู้ลอย
น้ำเงินนี่ผู้มาเยือนบ้านพี่เมืองนอง
พอได้ผู้ลอยต่อ32 มาผู้ลอยมาเหลือเรา
มันนี้ขอบคุณทีมงานหน้าค่าเยี่ยมฟังสปป.ลาวเด้อ นำพาทีมงานนักมวยของเฮามาสั่งสีสัน อยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวช่องเม็ก สนามชนไก่ช่องเม็กอาเซียนมาดี ประสงค์จะชกกัน3 ยก อาจารย์เพียรมาละคองบนเวที
ต่อยอยู่บ่นี่
ไผ่ตรงนี่แดงก่อนน้ำเงิน3 ยกก็รู้ผล ไฟยกด้วยครับ
จับมันได้ไหมมันก็เอาวันเหลือ
ยกที่หนึ่ง
มันอยู่ที่ว่าพี่มันจะต่อยวอด้วยแล้ว โอ้นักมวยมันเอาวันเหลือมันจับไปหรอก แดงต่อแดง บางทีควงกัน
สองร่อง
ต่อจากคู่นี้เหนือมนุษย์กับ
3-2ร่อง
ยอดเทวฤทธิ์นะครับ มียอดมากหรือยังคุณหมอ
3-2ร่อง
แล้วก็ไปที่ยอดเพชรกับเพชรบึงหมอกขุนไพร่มาใหม่
ต่อสองบ่
สีร่องสีร่อง
3-2ก็ร่อง400
ดูให้ดีค่ะดูให้ดี
เนี่ยคือร่อง
แดงนี่ก็เปรียบเสมือน
ไม่ได้เรียนร่องเอา
เจ้าถิ่นนะคะน้ำเงินผู้มาเยือน
ยังสายนักหลายเว้ย
ตีใส่
ก่อนคำเดียวสั้นๆ
มือแรงมือแรง
แต่ว่าโซกสู่บักลีมิงบ่ได้เลย
นาคายิมส่งเข้าประกวด
บักลีมิงเก่งกว่าหลายเลยครับ
เจ้าหน้าที่ของเขาก็เช็คคู่มวยให้ชัดเจนนะครับคู่
บักลีมิงไม่น่ายังเป็นน้อง
เราซ้อมดีกว่าเก่าเราพุ่งเราบ่ออกคือเก่าว่ะ
ต่อไปนะ
ต่อยลงหลายเนาะ
3 ยกนะประสงค์ชกกัน3 ยก
สองร่องสอง
เร็วครับเร็วครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อย
สบายเอาสบาย ไม่เผาแล้วไม่เผาแล้ว ซ้ำซ้ำ สองที่อาจจะร่อง มือแรงมือแรง ซ้ำซ้ำ เตะแขนเตะแขนแขนบ่ดีบอกว่าเตะแขน
โอ้ยอวยจักบาทยังไง อวยมันยังมีจักบาทข่อยทายอันนี้น้อยน้อยนึงอย่าไปพ่อตั้งนานนั่น น้อยหนึงพ่อน้อยหนึง อันละน้อยหนึง น้อยเดียวพอน้อยเดียว ครับครับนะพ่อ
ครูย้อนยุคครูพิเศษครูพิธีการ
ได้อยู่ได้อยู่
ไทยตรงดินคำนกหอครับแดง ทำงานนี้ก่อนหน้าค่ายิ้ม พี่น้อง
ได้อยู่ได้อยู่
สปป.ลาวบ้านพี่
คู่เดียวคู่เดียว
ส่งเข้าประกวดมานี่
อัดเข้าไปเลยแขนเขาบ่ดีแขนบ่ดีนะ
มากันเต็มขั้นรถ ยกที่หนึ่ง หยิบไว้หยิบไว้หยิบไว้ เฝ้าเฝ้า เร็วเข่าไฟตรง
ใจกูเศร้าเลย
กูมวยหลายมันนี่กูมวยหลายจัดเต็ม ยังเหลืออีกหลาย มา
มาแดงมาแดงมาแดง
แมนอยู่ยิง
เท่าไหร่ล่ะ
1-0 3-1 อ๋อแมนอยู่อ่ะ แน่นแน่น 2-1 ก็แมน
พักก่อนครับ
หายกบ่
มันต่อบ่ทำค่ำเตะแขนแขนเขาบ่ดีแขนแขนเขาบ่ดีเตะอัดเข้าไปโลด
ราคาราคาราคา
แขนเขาเคยส่วนมา3-4เทื่อ
แรงบ่
มา
สองรอง100
ไอ้นวดแขนนวดแขนเตะแขนไปเรื่อยไอ้
ต่อไปเตรียมนะครับเหนือมนุษย์ลูกเมืองร้อยเอ็ดครับ กับยอดเทวฤทธิ์สิงห์บึงบ่อ มียอดมีรุ่นกันมาส่งนะครับ
แขนแขนเขาบ่ดีเตะแขนแขนบ่ดี
สอสักรุ่งเรื่องกับเป็นบึงบ่อนาคาเยี่ยมเจียนยอด ขุนไพรกับเป็น ขุนไพร
31 ไปเอาอย่าง
บักไหนกับมาไม่สอบริสุทธิ์น้ำเด้อเกี่ยวไป
ต่อ 3-1
เจ้าหน้าที่ไฟ
สามรองสิรองให้1,000
ผู้ใดยังไม่รับไปผู้สำคัญสำคัญที่เฮาระบุไป
เดี๋ยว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 
เอาอีกบ่ล่ะ
เอาอยู่ว่าสองนี่สองนี่ เอาเดี๋ยวตัว2,100ครับ1,100 1,000 500 500 1,100 1,100
นะครับยกที่สองกับบ้านนี่ ทั้งคู่
เดี๋ยวนี้ป๋าป๋าป๋า
บ่อยนี่กอบ ไอ้บ่ได้เรียน
ครับเอา200ต่อให้ลูกน้อง
เตะแขนเตะแขนเรื่อยๆแขนเขาบ่ดีแขนเขาบ่ดีนั่น เออ เตะหน่อยเขาให้เรื่อย เฮ้ย
เบิ่งดีๆนะพี่น้องนะเบิ่งกันเด้อ ไฟตรงไฟตรงเด่นคำนกหอแดง ก่อนนะ
แขนแขนบ่ดีแขนบ่ดี
เราต้องมีดีแน่นอนละคู่นี้ เหนือมนุษย์รับนวมด้วยเหนือมนุษย์รับนวมด้วย เบิ่งให้ดีกับพี่น้องเบิ่งให้ดี
ขอบพวกไง ลองน้ำสองเด้อ เอาน้ำ200ไอออกตัว
เสียแต่ความ
ยกที่สอง
แขนไปเรื่อย แขนตกกันด้วยนั่น เตะแขนเตะแขนไปเองครับ
คู่ยอดยิงคู่พิเศษคู่พิธีการ ยกสอง ไผ่ตรงนี่แดง ไผ่ตรงนี่ต้องหอ
เย็บเย็บเย็บ
น้ำเงิน ก่อน
เตะเตะเตะ
สามยกเท่านั้นตอนนี้ยกสองแล้ว เอา สู้ ไผ่ตรง
สองสองสอง
แดงก่อนน้ำเงิน
เอาเนี่ยป๋าป๋านี่สอง
เสียด้านล่างนะครับ
เอาแดงต่อเด้อ โอ้แดงต่อ
โอ้แดงรอบ
โอ้แดงต่อ
แดงรอบ
200
21นอก
เอาไป400โลด
200 2,000เลย
200 21 21
เอาไป2,000รอบ21
บ่พันเดียว
เอา
2,000กับสองมา
ได้แล้วตอน
เอาไป300 เอาไป300 สองสองสองไปสอง สามสามสาม
เอาเร็วเอาเร็วอย่าจบอย่าจ้องเอาเอา ออกออกออกอาวุธไอ้ตรง มาแล้ว มาแล้ว เป็นจังไหน ไผ่ตรงก่อน
เอาใส่ไปอยู่หรอ หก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 
เอาโลดเอาโลดเอาโลด
แม่แม่แม่200 200 200
จ้า
200แม่แม่200
เดี๋ยวเอาเจ้าไปแบ่งกันเออเอาผู้ละ500เจ้าเอาไปแบ่งกันนั่น
200 2,000 บ่
พันเดียว
คุณเลย
มันบ่เอา
คอยเอาผู้เดียวเขาสั่น
เออ
บ่ต้องเอา เออก็ว่าผู้ละ500ก็แบ่งกันที่ละกันเด้อ
แบ่งกันครับแบ่งกันเรื่องไงกูละ500บ่เอาดิ
เหนือมนุษย์ลูกเมืองร้อยเอ็ดกับยอดเทวฤทธิ์ สิงห์บึงหมอ
บ่หก
เสียไป
ขุนไพมา
หก 6,000เดียว
2,000ขุนไพมา2,000
เสียเงินไป มันบ่ฮู้หรอก
เจ้าไปเรียนต้องถามหรอกคือใส่เอาใส่บ่อยู่ดอก
แม่นตีนใส่แล้วดี
เอฟใส่บ่อยู่ดอก
ครับน้องเอาแปดไปอีก
ไปไป เตะใส่ที่ละ
เอาแม่
บอกเตะใส่ที่ละใส่ใส่เดียวเศร้าใส่
เอาแม่ว่าแปด
มวยมันสิเป้าปีสิกันที่หลัง
มันแพ้ชนะกันได้
ขุนไพรวา2,000มาใหม่ก็ติดต่อนะ
เขาลองหา เขาลองหา เขาลองหาหนึ่ง เจ้าอยู่บ่ละ100หั่น
ไผ่ตรงเด่นคำนกหอนี่แดง
หาล่องหาล่อง
หนาคายิ้ม
เอ็มเฮ็ดแม่ หาล่องหาล่อง
อีกยกเดียวนะยกสุดท้ายแล้วนะ
สามสามสาม
ต่อสามต่อสาม
มันสิเราสิยอมไปได้บ่
เออสิเศร้าแล้ว
สิเศร้าแล้ว
ใส่ใส่ไหม
ไปมา
ยกสุดท้ายแล้วนะ
สามยกตัวนี้
สามยกสามยก
นี่หายก
มวย
ไผ่ตรง
มวยหายกเฮงจบ
ก่อนนาคายิมนะ
มวยหายกเฮงเลย
พอแล้ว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 โยกพอแล้วไหมพอแล้วโยกโยกโยกพอแล้วเออ
โอ้ระบ่เอา ข่อยบ่ได้เอาข่อยบ่มีเงิน ข่อยมีเงิน7,000ข่อยยังเอา1,000
โอ้ดูแลกัน
กล้าคือกันล่ะพยายามมันเหี่ย
ชูมือก่อนครับไผ่ตรงเด่นคำนกหอ
เราที่เราใจของเราที่เรา
ให้กำลังใจกับทางด้าน
มันบ่มีเงินมันมีเงินข่อยมีเงิน7,000นั่นเลย
ผมเอา
ไปคว่ำหน้าได้ไหม
ว่า เดี๋ยวลอง
เอามาเปลี่ยน
เส้นทางขึ้นมาค่ะ เข้าสู่โหมดคู่สำคัญที่เราไล่เรียงบอกไว้
ข่อยเอา61ข่อยเอา
เหนือมนุษย์ลูกเมืองร้อยเอ็ดกับยอดเทียมบริสิงห์บึง
แต่ว่าเราสิเศร้าแล้ว
เชิญ
หันต่อเลยว่า
รับนวมสมไปใส่เลยนะ หลังจากนั้นยอดเพชรสอสังรุ่งเรืองกับเพชรบึงบอก
เจ้าของมีเงิน
นาคายิม
ข่อยต่อ
ต่อจังได้เขาลอง
รับนวมไปใส่เลยนะครับ เราจะได้รู้ว่า
แนเบิ่งได้เบียร์เบียร์เนี่ยเบิ่งได้เบิ่งลงเบิ่งได้
และก็มีอยู่
เขาลองอยู่เฮาที่บ่กล้าต่อ
หลังจากนั้นก็ขุนไพรลูกป่าไหกลับมาใหม่สอบริสุทธิ์ ขุนไพรวางไว้2,000นะ
ต่อหกเขาลอง1,000มีเงิน7,000เขาก็ทิปเอาแล้วเนาะ
เดี๋ยว2,000เดี๋ยวผมบอกไม่ส่งจริงเอากูว่า
มวยจนอวย
มีเงินหลายก็เล่น
เรียนนะเนาะเป็นบ่าวมวยจนอวย
ใจบ่ดีมันตีเลย
ครับผมมันตีมา500
เชิญค่ะคุณต่อไปค่ะ
มันบ่ตีเลยไป
1,100ได้1,100ครับ21ตัวนี้61ของผม21
มีทุนการศึกษากันไหมคู่นี้เหนือมนุษย์ยอดเทวฤทธิ์